โอเค ตอนนี้เราอยู่กับตัวอย่างใหม่ของเกม
I've been having nightmares.
Clair Obscur Expedition 33 นะ
Being out here isn't what I expected.
ชื่อโคตรยาว ไอ้ตัวนี้เหมือนหน้าตาเหมือนโรเบิร์ตแพตตินสันเลยว่ะเพื่อนๆ เหมือนปะ
Legacy can take many forms, right? Learn from the ones who came before.
เขาเรียกเขาบอกว่ามันเป็นเกม RPG อัน
And they betrayal
ใหม่ของทาง Xbox นะเพื่อนๆ
the ones who come after.
เชียร์
Wait, I hear something.
อ่าเป็น turn-based เชียโดนหลบ
Get ready.
เฮ้ย ดูดีอยู่ ดูดีอยู่
Is that a Gestral?
อะไรวะ
I still can't believe they exist.
To what do we owe the pleasure of your company?
ธีมมันจะยุโรปยุโรปหน่อยนะ
Just need foot. Aha!
He can turn into a Nevron.
ว้าว ใครชอบ turn-based ชอบแน่ๆอันนี้
Bonjour, mes amis.
We need to cross the sea.
พูดภาษา ฝรั่งเศสด้วย
Golgra said you could help.
All right. Ready to sail like a snail.
<laughs> This is a much better way to travel.
อืม
Fiery.
We're gonna take down the painters, just the three of us?
เป็น turn-based แบบที่เราคุ้น
I didn't take you for a coward.
I'm not a coward.
เคยกันในสมัยก่อน แต่ว่าเอฟเฟกต์ภาพอะไรก็มันเป็น Unreal Engine 5 แล้วนะอันนี้
Painters, us.
ภาพใช้ได้อยู่ ภาพ ใช้ได้ อยู่
As long as even one of us stands, our fight is not over.
ตัวละครก็ไม่แย่นะ ยี่สิบสี่ เมษาใช่ปะเออยี่สิบสี่ เมษาอ่า ตอนนี้ประกาศคือเล่นผ่านแค่ Xbox Series X และ S แล้วก็ Xbox Game Pass นะ
I'm
Xbox Game Pass เนี่ยเหมือนจะเล่นได้ Day one เลยด้วยนะ เพื่อนๆ
so very sorry, my friend.
Clair Obscur เนี่ยคือต้องบอกงี้ว่ามันเป็นความรู้สึกแรกที่ผมเห็นเลยนะมันผมรู้สึกเลยว่ามันมันคือ Dragon Age ที่ควรจะเป็นอ่ะเออจริงๆ Dragon Age มันควรจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคือโอเคคุณอาจจะใส่แบบเป็น Turn Based แบบใหม่อ่ะคือมีการ movement แล้วก็กดแบบ real time อะไรได้มันก็โอเคแต่ว่ามันดูธีมมันดู dark กว่าสังเกตดูป่ะมันก็ดูแบบเป็นเป็นเป็น dark dark กว่า Dragon Age The Veilguard นิดนึงเออซึ่งผมคิดว่า มันน่าจะมาเป็นจุดที่เอาใจแฟน RPG จริงๆอ่ะเขาบอกว่า Clair Obscur เนี่ยมันเป็นเกมสวมบทบาทนะครับหรือ RPG แบบ Turn Based ที่ผสมผสานกลไกการเล่นแบบ Real Time อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะ มันก็จะน่าจะคล้ายๆ Final Fantasy ช่วงหลังๆที่มันแบบกด skill ได้ Real Time ซึ่งจริง RPG หลังๆ แม่งชอบทำงี้ใช่ไหมเอ่อทำให้การต่อสู้สมจริงและน่าติดตามมากขึ้นนะครับ ผู้เล่นได้สำรวจโลกแฟนตาซีในเป็นแรงบันดาลใจจากฝรั่งฝรั่งเศส ก็แรงบันดาลใจอยู่ในยุคเก่าของฝรั่งเศสนะเออคือเมืองอะไรเงี้ยก็อย่างที่ผมบอกว่าไอ้สัตว์ประหลาดแม่งพูดภาษาฝรั่งเศสเลยนะก็แล้วก็ผู้พัฒนาเขาเป็นทีมจากฝรั่งเศสเช่นกันนะครับผม เนื้อเรื่องเขาบอกว่าเราจะเล่นเป็นผู้นำทีม Expedition 33 มันคือทีมทีมเราอะทีมตี้เราเนี่ยชื่อนี้นะ แล้วก็เป็นภารกิจที่จะหยุดยั้งจิตรกรหญิงที่มีพลังเหนือธรรมชาติ เออ ก็เป็นมีความเป็นฝรั่งเศสสูงนะ จิตรกรหญิงคนนี้เนี่ยมีพลังเหนือธรรมชาติ แล้วก็สามารถวาดภาพตัวเลขอาถรรพ์ได้ ซึ่งทำให้ผู้คนมีอายุที่มีอายุตามตัวเลขนั้นหายไปคล้ายๆ Death Note งี้เหรอ คือเขียนตัวเลขแล้วก็คนนั้นก็ตายหายไปเลยอย่างนี้ ทีมของคุณจะต้องออกเดินทางเพื่อทำลายวัฏจักรความตายนี้ก็คือไปจัดการไอ้คนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมดประมาณนี้นะครับ ระบบการต่อสู้จะเน้นกลไก real time แล้วก็การหลบอะไรเงี้ยกดแบบต้องกด real time ต้องกดหลบกดอะไรด้วย อาจจะมีการหยุดใช้ skill คือมันน่าจะนึกภาพไม่ออกก็คืออารมณ์ Veilguard เลยนะเพื่อนๆนะ แต่ก็นั่นแหละที่เพื่อนๆเห็นถ้าเกมจริงภาพมันสวยงามอย่างนี้ก็น่าจะมีคนสนใจอยู่แล้วก็เท่าที่เห็นนะเออเรื่อง ดี อี ไอ อะไรไม่ค่อยมีด้วยนะ แล้วก็ถือว่าในหนึ่งตี้ก็มีผู้หญิงผู้ชายอะไรปะปนสุดท้ายมึงจะเป็นเกย์เป็นอะไรก็ไม่มีใครมีปัญหานะ ตัวละครก็ออกแบบสวยงามนะ แต่ละตัวมีเสน่ห์ผู้หญิงก็ที่เป็นนางเอกเนี่ย ผมม้าผมม้าสีสีแดงนะครับผม แล้วก็มีน้องผมสั้นคนหนึ่งด้วยนะ พระเอกก็เทียบพระเอกหน้าเหมือนโรเบิร์ตแพตตินสันเลยว่ะแต่ว่าผมเช็ค motion cap แล้วมันไม่ใช่ว่ะเออแต่หน้าเหมือนใช้ได้นะครับ ก็ตอนนี้จริงๆมีการสั่งซื้อล่วงหน้าได้แล้วใน Steam ใน Epic ในอะไรพวกนี้จริงๆในแพลตฟอร์มอื่นก็มีแต่ว่า Day one น่ะ Day one ก็ต้อง Xbox เขาได้เล่นก่อนนะ หรือถ้าใครรีบก็ไป Subscribe Xbox Game Pass ไว้ คุณก็จะได้เล่น Day one นะครับ Clair Obscur เนี่ยเขาพัฒนาจากทีม Sandfall Interactive นะ เป็นสตูดิโอจากฝรั่งเศสแบบที่ผมบอกนะครับ ก็เรียกว่าเขาบอกว่าเกมนี้เป็นเป็นเกมแรกเว้ยที่ทำนะ เออผมก็ไม่แน่ใจนะว่าจริงๆแล้วมันเป็นการเรียกว่ามันเป็นการรวมรวมทีมจากค่ายอื่นหรือเปล่านี่หาไม่เจอ แต่ว่าแรงบันดาลใจมาจาก Final Fantasy แล้วก็ Persona เว้ยอืมก็คล้ายอยู่ก็คล้ายอยู่มีความคล้ายอยู่ แต่ว่าธีมก็โดดฉีกไปธีมไอ้นี่เลย ไปธีมแบบยุโรปเลยนึกออกปะแล้วทีมนี้เป็นทีมแบบเรียกว่าทีมจัดการจัดการวินาศภัย จัดการภัยร้ายที่มาก่อกวนโลก แรกเริ่มเดิมทีเขาใช้เป็น Unreal Engine สี่ นะเพื่อนๆนะ แล้วก็มีการปรับเป็น Unreal Engine ห้า เพื่อประโยชน์ในการ render แล้วก็ ประสิทธิภาพของเกมที่ดีขึ้นนะครับผมก็ น่าสนใจอยู่สำหรับเกมนี้ผมเห็นแล้วผมก็คือผมอะได้ได้ได้รับ feedback จากคนที่เล่นไอ้ Dragon Age Veilguard มาเยอะเลยนะแล้วทุกคนก็บอกว่าจริงๆก็ไม่ได้อยากจะให้เปลี่ยนอะไรมากชอบแบบเดิมนะซึ่งจริงๆอันเนี้ยมันเป็นความอยู่ตรงกลางอันนี้คือถ้าเป็น Veilguard มันจะไม่มีการหยุด turn-based เลยมันจะเป็นเหมือนเกม action ไปเลยแล้วก็หยุดคือหยุดแค่กด skill นึกออกป่ะอันนี้มันจะเป็นแบบระบบปาร์ตี้แล้วก็มีเป็น turn-based เป็นหลักแต่แค่เอา ยังคง turn-based ไว้แล้วใส่ความเป็น real time เข้าไปแทนเว้ยซึ่งอันนี้มันเป็นข้อดีมากๆนะที่ คนเดิมๆที่มีความรักในการเล่น RPG ก็ยังคงชอบได้ผมเข้าใจนะเว้ยว่าแบบค่ายเกมอ่ะเหมือนเหมือนเวลาเราคุยกันเรื่อง Assassin's Creed ที่เขาเปลี่ยนจากเป็น action แล้วก็ Stealth Kill ปกติเนี่ยมาใส่ความ RPG เข้าไปเขาต้องการความแปลกใหม่เพื่อขยายฐานผู้เล่นไงแล้วก็ทำให้เกมแบบไม่น่าเบื่อนึกออกไหมแต่ว่าบางอย่างที่ทำมันทำให้มันทำให้เสน่ห์ที่เป็นตัวเองลดลงผมเคยได้ยินคำหนึ่งจาก ช่องน้าเน็กรายการอย่าหาว่าน้าสอนเนี่ยเขาบอกว่าให้คนเกลียดสิ่งที่เราเป็นดีกว่ารักในสิ่งที่เราไม่ได้เป็นทุกครั้งเวลาทำอะไรออกมาผมว่าทุกอย่างไม่ว่าคุณทำงานหรือวิดีโอเกมหรืออะไรก็ตามที่เป็นผลงานออกมาเนี่ย มันจะต้องมีคนชอบและไม่ชอบอยู่แล้วทีนี้เราจะทำให้ทุกคนชอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะแม่งไม่ได้ แล้วเราจะต้องทำยังไงเพื่อที่จะไม่ให้เราหลงทางถูกปะ เราจะต้องเป็นอะไรก็ได้ที่เป็นตัวเราอะ เพราะสุดท้ายถ้าคุณดิ้นไปเป็นอย่างอื่นแล้วคนอื่นชอบก็แปลว่าเขาชอบในสิ่งที่ คุณไม่ได้เป็นอยู่แล้ว ดังนั้นผมสนับสนุนในการที่คุณเป็นอะไรคุณรู้ตัวเองว่าคุณเป็นอะไรคุณรู้ตัวเองว่าคุณเป็นเกม RPG อ่ะก็ทำในสิ่งที่คุณถนัดแล้วก็เป็นแบบนั้นไปต่อให้บางคนอาจจะโอ๊ยเบื่อแล้วมา turn-based อะไรโบราณมากเลยแต่มันมีคนชอบแปลว่าคุณก็ต้องขายกลุ่มที่ชอบอ่ะคนที่เขาอยากเล่น action อะไรอย่างเงี้ยก็ก็อาจจะต้องไปเล่นเกมอื่นนะผมว่าหลายๆครั้งปัจจุบันมันบางทีผมไม่รู้ว่าต้องใช้คำว่าผู้พัฒนาเขาหลงทางได้ไหมนะมันทำให้ปัจจุบันเนี่ยบางทีบางเกมที่ออกมาใหม่เขาพยายามเปลี่ยนพยายามตามตามคนเล่นจนตามตามคนเล่นกับฟังผู้เล่นไม่เหมือนกันนะตามคือแบบกระแสเขาว่ามาอย่างงุ้นดีอย่างนี้ดีก็เอาหมดปรับหมดปรับจากเดิมคุณเป็น RPG Turn Based อยู่แล้วก็เปลี่ยนเป็น action ไปหมดเลยอะไรเงี้ยแทนที่จะคงเสน่ห์เดิมไว้ในกลิ่นอายเดิมของแนวที่ถนัดเนี่ย แล้วก็แค่เสริมอะไรที่ตัดความน่าเบื่อออกไปใส่ความรวดเร็วความสะดวกความสนุกเข้ามาเพิ่มแต่ยังคงเสน่ห์ของตัวเองเอาไว้เพื่ออะไรเพื่อความชัดเจนของของภาพของเกมของคุณน่ะแต่กลายเป็นว่ามันโอนเอ็นไปตามแรงลมหมดเลยมันเลยก็เลยทำให้เสน่ห์มันหายไปและสุดท้ายผู้เล่นเดิมที่เป็นแฟนหลักก็ไม่อยู่เล่นแล้วด้วยอะไรเงี้ย อันนี้ไม่นับ ไม่นับการที่พยายามใส่นโยบายทางการเมืองอะไรเข้าไปอีกนะซึ่งหลังๆผมคิดว่าคงไม่เห็นแล้วล่ะเพราะนี่ขนาด Xbox จริงๆเขาก็ ดี อี ไอ พอสมควรนะ เออเกมนี้ผมก็ยังไม่เห็นเท่าไหร่นะแต่อย่างที่ว่ามันไม่เห็นอะไรมากมันเป็นแค่ teaser สองนาทีกว่าๆเองนะครับมันก็ไม่ทำให้เราเห็นอะไรได้มากนะว่ามันมีไม่มีแต่เป็นว่าโดยการออกแบบตัวละครแล้วอะไรแล้วก็ยังไม่ได้มากมายแบบโชว์ชัดขนาดนั้นซึ่งเดี๋ยวแม่งจะออกอีกสองเดือน อีกสองเดือนสามเดือนเนี่ยจะได้เล่นกันแล้วเดี๋ยวแม้ต้องมีตัวอย่าง gameplay ให้คนเล่น demo หรืออะไรก็ตามที่เป็นแบบ preview อีกทีหนึ่งอ่ะผมว่าตอนนั้นอะไรๆก็น่าจะชัดขึ้นนะครับ ก็วันนี้มาสั้นๆสำหรับตัวอย่างเกมใหม่นะก็น่าสนใจแล้วก็เดี๋ยวไว้ผมจะทำสลับแล้วกันเพราะบางคนก็อยากจะให้เอาเกมใหม่อะไรมาป้ายยาอะไรอย่างนี้นะเออเดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆก็เดี๋ยวมาไว้ดูกันเรื่อยๆแล้วก็ซีรีส์เกมจีนก็ยังไม่ลืมเช่นกันนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับเพื่อนๆทุกคนขอให้ทุกคนนะครับเล่นดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์เล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็รักษาสุขภาพกันมากๆแบ่งเวลาให้กับคนที่คุณรักด้วยนะครับผมแล้วก็สนับสนุนผมง่ายๆโดยการกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งทางด้านล่างนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ ผมตอง TALK Control ก็ต้องขอลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
สำหรับใครก็ตามที่กำลังลังเลว่าจะสมัครสมาชิก Membership ของช่องนี้ดีหรือเปล่า ผมต้องขอแจ้งให้ทราบเลยว่า การที่คุณสมัครสมาชิกนั้น นั่นแปลว่าคุณได้เป็นส่วนหนึ่งของฝ่ายต่อต้าน และจงจำไว้ว่าเรานั้นเป็นคนใจบาปหยาบช้า ไม่ค่อยสนใจเรื่องของ Beauty Standard เรานั้นหลงไหลในความสวยแบบจอมปลอม เราจะทำการต่อต้านขุดและขยี้ทุกๆความ woke ที่มาทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเรารัก และเงินทุกบาททุกสตางค์ที่คุณสนับสนุนผมนั้นจะถูกนำไปทำเป็นคลิปวิดีโอในการถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆ ที่มันกำลังบ่อนทำลาย อุตสาหกรรมบันเทิงที่เรารักนะครับทุกๆคน บ้านหลังนี้ยินดีต้อนรับสหายทุกคนที่กำลังจะกด Membership ในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขครับผม